ทุกคนระวังตอนใช้ตะเกียงแอลกอฮอล์กันด้วยล่ะ
หมาน้อยหน้าบูดบึ้ง
ทำไมต้องมานั่งกับเราด้วยเนี่ย
จ้องแบบนี้คิดอะไรอยู่
นายช่วยอยู่ห่างๆฉันหน่อยได้ไหม เพราะนายคนเดียว เมื่อคืนฉันถึงฝันว่าโดนจิ้งจอกไล่งับก้นทั้งคืนเลย
งั้นก็ระวังความฝันจะกลายเป็นจริงไว้หน่อยนะ
ฝันไปเถอะนี่มันฝันร้ายชัดๆ
คุณหลิวช่วยเราจุดตะเกียงแอลกอฮอล์หน่อยได้ไหม พวกเราไม่กล้าจุดนะ
ได้สิ เรียบร้อย บีกเกอร์ยังร้อนอยู่ พวกเธอระวังกันหน่อยล่ะ
อืม ขอบคุณนะ
หมอนี่ ตอนแรกคนอื่นดูไม่มีพิษมีภัยอะไร จะใจดีแค่ภายนอกหรือเปล่านะ เอ๊ะไฟแรงเกินไปไหมนะ
ลอกจากด้านข้างก็ได้ ระวังลวกมือนะ
ออกให้อยู่ห่างๆหน่อยให้ฉันทำเองได้
ทำไมต้องตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นด้วยล่ะ เสี่ยวเหยว
เจสันจริงด้วยหมอนี่มันจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ชัดๆ
วิชาพละ
หลิวสู้เค้า
สู้สู้
สู้สู้นะหลิว
โหเชเรียงซาพาลาอย่างเอากองเชียมาอิง
หลี่โหยว
นี่มันกลิ่นอะไร
15-14ทีมแดงชนะ เอาล่ะ เวลาที่เหลือทุกคนก็พักผ่อนตามอัธยาศัยเถอะ
แข็งแกร่งเกินไปแล้ว หลิวสูงขนาดนั้นปกติจะรับมือยากมากเลยนะ
ขอโทษนะ ขอยืมตัวเขาแป๊บหนึ่ง
หับอะไรน่ะ
จะไปไหน
เหลือเชื่อ หลี่โหยวสนิทกับหลิวเร็วขนาดนี้เลยเหรอ
นั่นน่ะสิ ถึงหลิวจะอัธยาศัยดี แต่ก็รู้สึกห่างเหินอยู่เสมอ
ดีจังเลยนะ
จะว่าไปเหมือนเมื่อกี้ได้กลิ่นหอมหวานฟีโรโมนของใครกัน
จะเป็นไปได้ยังไงแถวนี้ไม่มีพวกกินยาสักหน่อย
พาฉันห้องน้ำด้วยทำไม โรคจิตหรือไง เอ๊ะ นายจะทำอะไรกันแน่
ดูเหมือนที่ได้กลิ่นเมื่อกี้จะเป็นกลิ่นฟีโรโมนของนายจริงๆสินะ มีกลิ่นแบบนี้ยังคิดจะปลอมตัวเป็นอากินเนื้ออีก นายนี่กล้ามากจริงๆนะ
หมายความว่ายังไง
บ้าน่ะ ไม่เคยมีใครเล่าเรื่องฟีโรโมนให้นายฟังเลยเหรอ อาจจะไม่ได้กลิ่นฟีโรโมนของตัวเอง นายมีกลิ่นน่าอร่อยเหมือนกับพวกอากินหญ้า กลิ่นเหมือนพายแอปเปิล
พี่ครับกลิ่นฟีโรโมนของผมเป็นกลิ่นอะไรเหรอ กลิ่นผู้ชายแมนๆใช่ไหม
เหลียว 10 ขวบ
เออกลิ่นแมนมากเลยล่ะ ว้าว เยี่ยมไปเลย พี่ ถามจริง รู้ทั้งรู้ว่าเรามีกลิ่นแบบนี้แท้ๆยังจะให้เราปลอมตัวเป็นอากินเนื้ออีก พายแอปเปิล แล้วกลิ่นเหมือนพายแอปเปิล
อย่าเศร้าไปเลยนะคิดในแง่ดีถ้านายอยู่ในช่วงนี้บนท้องถนน พวกอากินเนื้อจากทั่วสารทิศจะรีบพุ่งมากินนายเลยล่ะ
นี่นะเป็นข้อดีอะไรกัน
พูดจริงนะ นายหอมกลิ่นนมของปักเป้งพาย มีรสหวานอมเปรี้ยวของแอปเปิลแถมยังมีรสเผ็ดเล็กน้อยของอบเชยด้วย น่าอร่อยสุดๆไปเลยล่ะ แถมยังทำให้รู้สึกจั๊กจี้หัวใจและตื่นเต้นมาก น่ากินจริงๆ
นะนายคงไม่ได้เห็นฉันเป็นอาหารจริงๆหรอกนะ
เรื่องนี้ก็พูดยากนะ
พอได้แล้วไปฉันจะกินคนในห้องนั้นนายนี่มันโรคจิตจริงๆฮะเหมือนฉันก็ได้กินของนายละ
อ๋อกลิ่นชาดำสินะ
กลิ่นสาบจิ้งจอกใช่ไหมนะ
อย่าคิดว่าจะทำอะไรก็ได้ด้วยสีหน้าร่าเริงแบบนี้นะ
เฮ้ยชาดำก็ไม่ได้เหม็นเท่าไหร่หรอก
มาเทียบกับฉันสนใจปัญหาของตัวเองก่อนดีกว่ามั้ง ลูกหมาพายแอปเปิลแต่โชคดีที่กลิ่นฟีโรโมนของนายจางมาก เข้าใกล้ก็ยังไม่ได้กลิ่นเลย
เพราะเหงื่อออกกลิ่นก็เลยออกมาด้วยไหมนะ งั้นต้องทาระงับเหงื่อสักหน่อย
วางใจเถอะเดี๋ยววันนี้หลังเลิกเรียนฉันพานายไปจัดการเรื่องนี้ ฉันจะช่วยนายปลอมตัวเอง ที่จริงไม่อยากให้ใครรู้ความลับนี้ด้วยต่างหากล่ะ
ไอ้ดีจังกำลังวางแผนอะไรอีก